สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเรียนรู้เรื่องเลขนัยสำคัญ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เราเคยสงสัยกันไหมว่า เมื่อเราใช้เครื่องมือวัดแบบสเกลไปทำการวัดปริมาณต่างๆ ซึ่งบางครั้งในการวัดปริมาณเหล่านั้น ค่าที่วัดได้ไม่ตรงกับสเกลของเครื่องมือวัดที่เราใช้ หรือบางครั้งในการวัดปริมาณบางอย่างแล้ว ตัวเลขที่ได้เป็นเลขทศนิยม เมื่อนำตัวเลขนั้นมาคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นการบวก ลบ คูณ หรือหาร แล้วเราควรจะต้องบันทึกค่าตัวเลขจากการคำนวณด้วยเลขทศนิยมกี่ตำแหน่งดี วันนี้เราจะมาคำตอบเหล่านี้จากหัวข้อเรื่องเลขนัยสำคัญ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายของเลขนัยสำคัญกันก่อน ว่ามีความหมายว่าอย่างไร เลขนัยสำคัญคือเป็นตัวเลขที่อ่านได้จากเครื่องมือวัดแบบสเกลโดยตรง รวมกับตัวเลขที่ได้จากการประมาณด้วยสายตาอีกหนึ่งตัว ขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือวัดที่ใช้ ยกตัวอย่างเช่น ผลจากการวัดความยาวของดินสอ อ่านได้จากเครื่องมือวัดเท่ากับ สี่จุดสองห้า เซนติเมตร หมายความว่า สี่จุดสอง เป็นตัวเลขที่วัดได้จริง ส่วน ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็นตัวเลขที่ประมาณขึ้นมาด้วยสายตา เราเรียกตัวเลข สี่จุดสองห้า ว่าเป็นเลขนัยสำคัญนั่นเอง การนับจำนวนเลขนัยสำคัญมีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เลขทุกตัวตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้า ไม่ว่าจะอยู่หน้าหรือหลังทศนิยม ให้นับเป็นเลขนัยสำคัญทั้งหมด เช่น ตัวแรก ยี่สิบห้าจุดเก้าหก จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สี่ ตัว ตัวอย่างที่สอง อย่างเช่น สามจุดหนึ่งหก ก็จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สาม ตัว ต่อไปข้อที่สอง เลขศูนย์ ที่อยู่ระหว่างเลขนัยสำคัญ ถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญด้วย เช่น สามร้อยสี่ ก็จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งศูนย์ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง สาม และ สี่ ก็นับไปด้วย ตัวอย่างที่สอง อย่างเช่น สิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด ห้า ตัว คือศูนย์ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง หนึ่ง ที่อยู่ข้างหน้ากับ หนึ่ง ที่อยู่ข้างหลัง ก็จะนับเป็นเลขสำคัญทั้งหมด ข้อที่สาม เลขศูนย์ที่อยู่ปลายทางซ้ายมือ ไม่เป็นเลขนัยสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สอง ตัว คือเลขสองกับเลขห้า ส่วนเลขศูนย์ที่อยู่ด้านซ้ายมือ สาม ตัวแรกจะไม่นับ ตัวอย่างที่สอง อย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ห้า ก็จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งเลขศูนย์ สอง ตัวที่อยู่ด้านซ้ายจะไม่นับ จะนับเฉพาะเลขศูนย์ที่อยู่ระหว่างเลขสองกับเลขห้า ข้อที่สี่ เลขศูนย์ที่อยู่ตรงปลายด้านขวามือ แต่อยู่หลังจุดทศนิยม ถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญด้วย ยกตัวอย่างเช่น อ่านตัวแรก หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ ก็จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สี่ ตัว ก็คือ หนึ่ง สอง ศูนย์ และก็ศูนย์ตัวสุดท้ายก็นับด้วย ตัวอย่างที่สองก็คือ ศูนย์จุด หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ก็จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สี่ ตัว ซึ่งตัวที่จะเป็นเลขศูนย์ที่ไม่นับก็คือตัวที่เป็นเลขศูนย์อยู่ทางซ้ายมือสุด ตัวแรกที่ไม่นับ ส่วนตัวที่เหลือก็นับทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัว ต่อไปข้อที่ ห้า เลขศูนย์ที่อยู่ปลายทางขวามือของเลขจำนวนเต็มที่ไม่มีทศนิยม อาจจะนับหรือไม่นับขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือวัด ดังนั้นจึงควรเขียนแบบสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเราต้องการเลขนัยสำคัญทั้งหมด สี่ ตัวของ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เขียนในรูปของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ก็จะเขียนได้ว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังสาม แต่ถ้าเราต้องการเลขนัยสำคัญ สาม ตัว ก็เขียนในรูปของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังสาม แต่ถ้าเราต้องการเลขนัยสำคัญ สอง ตัว ก็เขียนในรูปของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ได้เป็น หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม และข้อสุดท้ายข้อที่ หก ค่าคงตัวทั้งหลายยกตัวอย่างเช่น ค่าพาย หรือตัวเลขที่อยู่ในสูตรอย่างเช่นตัวเลข สอง ในสูตร สอง พาย อาร์ ในกรณีที่เป็นค่าคงตัวและก็ตัวเลขในสูตร เราจะไม่นับเป็นเลขนัยสำคัญนั่นเอง ตัวอย่างการบันทึกข้อมูลจากการวัด จากรูปแรกเป็นการวัดความยาวของดินสอด้วยไม้บรรทัด ที่มีความละเอียดมากที่สุดคือ หนึ่ง เซนติเมตร ซึ่งความยาวดินสออยู่ระหว่าง ห้า เซนติเมตร กับ หก เซนติเมตร ในการบันทึกความยาวของดินสอ จากการวัดให้บันทึกตามสเกลของไม้บรรทัด ที่วัดได้คือ ห้า เซนติเมตร ส่วนของดินสอที่ยาวเกินเลข ห้า เซนติเมตร ออกมา ให้ประมาณด้วยสายตา ดังนั้นค่าตัวเลขที่เหมาะสมในการบันทึกความยาวของดินสอ มีค่าเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตร นั่นเอง ส่วนในรูปที่สอง เป็นการวัดความยาวของดินสอด้วยไม้บรรทัดที่มีความละเอียดมากที่สุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร ซึ่งความยาวของดินสออยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร กับ ห้าจุดหก เซนติเมตร ในการบันทึกความยาวของดินสอ จากการวัดให้บันทึกตามสเกลของไม้บรรทัดที่วัดได้คือ ห้าจุดห้า เซนติเมตร ส่วนของดินสอที่ยาวเกินเลข ห้าจุดห้า เซนติเมตร ออกมา ให้ประมาณค่าด้วยสายตา ดังนั้นตัวเลขที่เหมาะสมในการบันทึกความยาวของดินสอ ต้องมีค่าเท่ากับ ห้าจุดห้าห้า เซนติเมตร นั่นเอง จากการบันทึกข้อมูลจากการวัด สรุปได้ว่าให้เราบันทึกค่าที่ได้จากสเกลของเครื่องมือวัดจริง และค่าที่ต้องประมาณจากสายตาของผู้ทำการวัดอีกค่าหนึ่งนั่นเอง หลักการปัดเศษ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเลขตัวสุดท้ายทางขวามือเป็นเลขศูนย์ถึงเลขสี่ ให้เราตัดทิ้งได้เลย เช่น ถ้าต้องการเลขนัยสำคัญ สาม ตัวของจำนวน สี่ สิบจุดหกสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบจุดหก เพราะว่าตัวเลขตัวที่สี่คือเลขสี่ ซึ่งอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสี่ ก็ให้เราตัดทิ้ง ดังนั้นถ้าเราต้องการเลขนัยสำคัญสามตัวของ สี่สิบจุดหกสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบจุดหก นั่นเอง ข้อที่สอง ถ้าตัวเลขตัวสุดท้ายทางขวามือเป็นตัวเลขตั้งแต่เลขห้าจนถึงเลขเก้า ให้เราเพิ่มค่าตัวเลขตัวสุดท้ายเอาไว้อีกหนึ่ง เช่น ถ้าต้องการเลขนัยสำคัญสองตัวของจำนวน เก้าจุดหนึ่งหก ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดสอง เพราะว่าถ้าเราต้องการเลขนัยสำคัญสองตัวของ เก้าจุดหนึ่งหก ตัวสุดท้ายก็คือเลขหก ซึ่งอยู่ระหว่าง หกถึงเก้า ก็ให้เราปัดเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง ดังนั้น เก้าจุดหนึ่งหก ถ้าต้องการเลขนัยสำคัญสองตัวก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดสอง นั่นเอง เมื่อเราได้ตัวเลขจากการวัดตามหลักการของเลขนัยสำคัญ บางครั้งเราต้องนำเลขนัยสำคัญเหล่านี้มาคำนวณเพื่อใช้ประโยชน์อื่นต่อไปอีก การนำเอาจำนวนเลขนัยสำคัญที่ต่างกันที่ได้จากเครื่องมือวัดที่มีความละเอียดต่างกัน มาบวก มาลบ มาคูณ และมาหารกัน ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่มีเลขนัยสำคัญ และมีความละเอียดมากเกินไป ดังนั้นการบันทึกตัวเลขจากการคำนวณจำเป็นต้องพิจารณาตัวเลขนัยสำคัญ และความละเอียดให้เหมาะสมได้ดังนี้ หนึ่ง ในกรณีที่นำเอาจำนวนมาบวกหรือลบกัน ผลลัพธ์จะมีตัวเลขหลังจุดทศนิยมเท่ากับจำนวนตัวเลขหลังจุดทศนิยมที่น้อยที่สุดของชุดตัวเลขที่นำมาบวกหรือลบกัน ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างแรก แปดสิบแปดจุดสามห้า ลบ หกสิบห้าจุดสอง ซึ่งผลจากการลบกันตามหลักการปกติก็จะได้ค่าอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า แต่เวลาบันทึกตัวเลขจากการบวกหรือลบกัน ให้ตอบตามตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดของชุดตัวเลขที่นำมาบวกหรือลบกัน ซึ่งตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดคือหนึ่งตำแหน่ง และตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่สองของผลบวกที่ได้เป็นเลขห้า จึงปัดเพิ่มค่าตัวเลขขึ้นมาอีกหนึ่ง ถ้าบันทึกตัวเลขเป็น ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า ก็จะเป็นค่าที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นที่ถูกต้องต้องบันทึกตัวเลขเป็น ยี่สิบสามจุดสอง จึงจะถูกต้องตามหลักการของเลขนัยสำคัญ ตัวอย่างที่สอง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสามหก บวก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งการบวกปกติผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสี่เจ็ดสอง เนื่องจากตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดของชุดตัวเลขที่นำมาบวกและลบกันคือ สอง ตำแหน่ง และทศนิยมตำแหน่งที่สาม ของผลบวกที่ได้เป็นเลขสอง เราจึงต้องตัดทิ้ง ดังนั้นถ้าค่าบันทึกตัวเลขเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสี่เจ็ดสอง ก็จะเป็นค่าที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นที่ถูกต้องต้องบันทึกตัวเลขเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสี่เจ็ด สอง ในกรณีที่นำจำนวนมาคูณหรือหารกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะมีเลขนัยสำคัญเท่ากับเลขที่มีจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดของกลุ่มตัวเลขที่นำมาคูณหรือหารกัน ยกตัวอย่างเช่น ส องจุดสามห้า คูณ สองจุดสอง ผลลัพธ์จากการคูณที่ได้ก็คือ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด แต่เวลาบันทึกตัวเลขต้องบันทึกตามหลักการคูณของเลขนัยสำคัญ คือผลลัพธ์ที่ได้ในการตอบต้องตอบตามจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดของชุดตัวเลขที่นำมาคูณกัน ซึ่งชุดตัวเลขที่มีจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดก็คือ สองจุดสอง ซึ่งมีเลขนัยสำคัญทั้งหมดแค่สองตัว ทศนิยมตำแหน่งที่สองของผลคูณเป็นเลขเจ็ดจึงต้องปัดขึ้น ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องต้องบันทึกตัวเลขเป็น ห้าจุดสอง หลังจากเรียนรู้หลักการในเรื่องของเลขนัยสำคัญไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างในเรื่องของเลขนัยสำคัญกันบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่ง ในการชั่งมวลของภาชนะใบหนึ่งอ่านค่าได้ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง กรัม เมื่อใส่ทรายลงไปจำนวนหนึ่งแล้วนำไปชั่งได้เท่ากับ แปดสิบจุดสองห้ากรัม ทรายที่เติมลงไปมีมวลเท่าใด วิธีทำ ทรายที่เติมลงไปก็จะมีค่าเท่ากับมวลของภาชนะรวมกับมวลของทราย ลบกับมวลของภาชนะเปล่า ดังนั้นค่าที่ได้ก็จะเท่ากับ แปดสิบจุดสองห้า ลบ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ซึ่งผลการลบก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งห้า ซึ่งเป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกต้องตามหลักการของเลขนัยสำคัญ โดยคำตอบที่ถูกต้องต้องตอบว่าทรายที่เติมลงไปมีค่าเท่ากับ ห้าจุดสอง กรัม ที่คำตอบได้ ห้าจุดสอง กรัม เพราะว่าตามหลักการของการลบกันของเลขนัยสำคัญ คือผลลัพธ์ที่ได้ให้ตอบตามตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดของชุดตัวเลขที่นำมาลบกัน ซึ่งตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดคือหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ต้องตอบเพียงแค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แต่ต้องไปดูตำแหน่งถัดไปด้วย ซึ่งตำแหน่งถัดไปก็คือเลขห้า ซึ่งเลขห้าก็ต้องปัดเพิ่มค่าขึ้นมาอีกหนึ่ง ดังนั้นจึงต้องตอบเท่ากับ ห้าจุดสอง กรัมนั่นเอง ตัวอย่างที่สอง ทองเหลืองแท่งหนึ่งมีมวล ยี่สิบหกจุดห้ากรัม มีปริมาตร สามจุดศูนย์ ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาความหนาแน่นของทองเหลืองว่ามีค่ากี่กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีทำจากสูตรในการหาค่าความหนาแน่น ความหนาแน่นมีค่าเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร ดังนั้นเราก็เอาตัวเลขตามโจทย์ที่โจทย์กำหนดมาให้มาแทนค่าลงไปในสูตร ก็จะได้เท่ากับมวลก็แทนด้วย ยี่สิบหกจุดห้า กรัม หารด้วยปริมาตรก็แทนด้วย สามจุดศูนย์ ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อหารกันค่าที่ได้ก็จะได้เท่ากับ แปดจุดแปดสามสาม ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังไม่ถูกต้องตามหลักการของเลขนัยสำคัญ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องเราควรจะบันทึกตัวเลขของค่าความหนาแน่นเท่ากับ แปดจุดแปด กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งคำตอบที่ได้ แปดจุดแปด กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะว่าเราต้องตอบตามหลักการการหารกันของเลขนัยสำคัญ คือผลลัพธ์ที่ได้ให้ตอบตามจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดของชุดตัวเลขที่นำมาหารกัน ซึ่งน้อยที่สุดก็คือสองตัว ก็คือตัวเลข สามจุดศูนย์ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ต้องตอบตัวเลขเพียงแค่สองตัว แต่ต้องไปดูตัวที่สามด้วย ซึ่งเป็นเลขสาม เราจึงปัดทิ้ง คำตอบที่ได้จึงต้องตอบว่า แปดจุดแปด กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ